สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบะนะคะ จากร้านเต้นรถปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ วันนี้มานำเสนอเป็นรถตู้นะคะ รถทำมาหากิน แต่เป็นตู้คาโก้บ็อกกันบ้างดีกว่านะคะ กับคันนี้เลยนะคะ TOYOTA REVO 2.4J นะคะ เกียร์ธรรมดาคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2019 ในราคา 489,000 บาทนะคะทุกคน แบบนี้เลยนะคะ เป็นรถปี 2019 ในราคาที่ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะคะ เป็นตู้คาโก้บ็อกแบบนี้พื้นเรียบนะคะ เป็นตู้แห้งนะทุกคน ใครนะคะที่วิ่งงานที่จำเป็นต้องใช้รถตู้แบบนี้นะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ นี่นะคะ ตู้สูงไซส์มาตรฐานนะคะ ประมาณ 1.9 เมตรนะคะคันนี้มีไฟให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีบันไดขึ้นให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นตู้แครี่บอยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ภายในรถนะคะก็จะเป็น เกียร์ออโต้เป็นขออภัยค่ะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ กุญแจนะคะ มีให้เรียบร้อยเลขไมล์ 90,000 กว่าโลนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 เกียร์แบบนี้จอใช้งานได้ปกตินะคะ ใครที่กำลังวิ่งงานประเภทนี้นะคะ สนใจออกรถก็ติดต่อสอบถามมาได้เลย ตอนนี้ที่ร้านมีโปรนะคะ รับเงินสดกลับบ้าน 5,000 บาท แล้วก็ได้ รับน้ำมันเต็มถังด้วยในวันรับรถนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ